ดูเข้ามาที่จิตใจของพวกเรานั้นจะเห็นได้ แต่ความโลภความโกรธความหลงที่มีห่อหุ้มดวงใจของพวกเราอยู่นั้น เราได้แก้ไขเพียงใดหรือมันหุ้มห่อมากขึ้น หรือมันขี้เกียจปฏิบัติมากขึ้นเคยเดินจงกรมก็ไม่เดินเคยนั่งสมาธิก็ไม่นั่งเคยว่าไหว้พระสวดมนต์ ก็ไม่ทำอย่างนี้ มันก็เสื่อมลงไป เหตุฉะนั้นความเสื่อมลงไปนี้ทำให้จิตใจเศร้าหมองมากขึ้นมากขึ้น เหมือนกับผ้าขาวที่เรานุ่งอยู่มัน เมื่อหากเรานุ่งไปเรื่อยๆแต่เราไม่ซักไม่ฟอกไม่เช็ดไม่ถูไม่ทำความสะอาด มันก็นับวันที่จะสกปรกมากขึ้นมากขึ้น มันเป็นอย่างนี้เมื่อมันสกปรกมากขึ้นเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่ซักอยู่เอาไปนุ่งอยู่นั่นแหละ ไปใช้อยู่นั่นแหละมันก็ยิ่งสกปรกมากขึ้น มันซึมซาบเข้าไปอยู่ทางในมันมันจะซักฟอกลำบาก มันซึมซาบเข้าไปทางในจนว่ามันสกปรกมากขึ้นยังจะไปซักอย่างนี้ มันก็ซักลำบากที่มันทำลำบาก กลัวจะขาวสะอาดได้มันก็ต้องลงมือลงทุนเหนื่อยแล้วมัน มันเป็นอย่างนี้คิดใดฉันใดก็ดีตัวของพวกเราก็เหมือนกัน เมื่อหากเราเคยทำความดีไว้ไปได้ ครึ่งครึ่งกลางกลางแต่เราก็ไม่ทำต่อไม่ปฏิบัติต่อมันก็ถอย ถอยแล้วเห็นว่าจิตใจของตนเองแต่ก่อนมันสงบวันนี้มันไม่สงบมัน ไม่สงบเหมือนแต่ก่อน เราก็เห็นว่าจิตใจของเรานั้นมัน เสื่อมมันถอย ถอยหลังในการปฏิบัติมันไม่ก้าวหน้า ถ้าควรที่จะศึกษาพินิจพิจารณาโอ้มันไม่ก้าวหน้ามันไม่ก้าวหน้าอย่างนี้เราก็ต้องมี ความภาคความเพียรขยันหมั่นเพียรตั้งหลักใหม่ ถ้าเราไม่ตั้งหลักใหม่มันก็ยิ่งเสื่อมลงไปจิตใจเนี่ย ก็เลยขี้เกียจขี้ค้านไปหมดเลยทีเดียว ทั้งการทั้งงานอะไรก็ดีไม่ว่าแต่จะเดินจงกรมนั่งสมาธิแหละไหว้พระสวดมนต์อะไร มันก็เกียจค้านไปหมดมันก็เลยเศร้าหมองจิตใจ มองดูเห็นคุณงามความดีของตนได้น้อยลงไปเรื่อยน้อยลงไปเรื่อย จิตใจมันก็ยิ่งเศร้าหมองขุ่นมัวเกิดขึ้นก็ยิ่ง มีความกังวลกวายและความทุกข์มากขึ้น ชั้นใดก็ดีเหมือนพวกเรานี้ ตั้งแต่ก่อนเรามีเงินมีทองมากอย่างนี้แหละ เนี่ยเรามีเงินมีทองมากจิตใจก็สบายไส้ก็สบาย เงินทองมันน้อยลงไปน้อยลงไปจิตใจมันก็เหี่ยวแห้งคนที่ เมื่อมันน้อยลงไปจริงๆมันมีน้อยจริงๆมันก็ยิ่งทุกข์ยิ่งเหี่ยวแห้งลงไปจิตใจมันเศร้าหมองลงไป ฉันใดก็ดีการประพฤติปฏิบัติก็ฉันนั้นเหมือนกัน เหตุฉะนั้น พระพุทธองค์จึงทรงสั่งสอนเอาไว้ว่า หากเราเจริญเมตตาภาวนาฝึกฝนอบรมจิตใจของตนเองให้สงบเป็นสมาธิได้หนักแน่นมั่นคงแล้ว ควรที่เราจะรักษาสมาธิของตนนั้น ให้คงอยู่และมั่นคงและเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้อย่างนี้ เหตุฉะนั้นพวกเราก็ควรที่จะจดจำเรื่องอย่างนี้ไว้โอ้ ถ้าจิตใจของเราสงบแล้วพระพุทธองค์ ทรงตรัสว่าให้รักษา รักษาความสงบของตนเองก็คือรักษาความดีของตนเองนั่นเองเอาไว้ให้ได้ เมื่อหากเรามีการรักษาอย่างดีอย่างพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่าเหมือนกับคนที่ตาบอดข้างหนึ่งแล้วเนี่ยเราคิดดูคนตาบอดข้างหนึ่ง อันนี้มันเหลือข้างเดียวในตาเนี่ยเอาไว้ใช้อยู่นะ เราก็ต้องระมัดระวังที่สุดยืนเดินไปที่ไหน เหาะเหินไปที่ไหนก็ดี อยู่ที่ใดไปแห่งหนตำบลใดที่ไหนต้องระมัดระวัง มันมีตาเดียวเนี่ยตาหนึ่งมันบอดแล้วนะ แต่กลัวมันบอดอีกซึ่งกลัวมันถูกซนสิ่งนั้นสิ่งนี้กระทบสิ่งนั้นสิ่งนี้ต้องรักษาให้ดีรักษาตาให้ดี เพื่อตากลัวมันบอดอีก มันจะไม่เห็นอะไรเลยนะ ถ้าพระพุทธองค์ตรัสสอนอย่างนี้ว่ารักษาสมาธิที่จิตใจสงบเป็นสมาธิดีแล้วเนี่ย ควรที่จะรักษาจริงๆให้เหมือนบุคคลที่รักษาตาข้างเดียวกลัวตามันบอด เพราะฉันนั้นเหมือนกัน การรักษาสมาธินั้นก็คืออะไร เราควรที่จะ ฝึกฝนอบรมจิตใจของเราให้สงบทุกวันทุกวันอย่ามันขาด ขาดจากความสงบ ที่พิจารณาควบคุมดูแลจิตใจอยู่ให้สงบอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆอยู่งั้นทุกวันทุกวัน ไม่มันขาดสักวันเดียว มันจึงจะเจริญขึ้นได้ เรียกว่าคนประคับประคองจิตใจของตนเองได้ ถ้าหากมันขาด มากไปเรื่อยๆมันไม่ติดไม่ต่อกันเหมือนกับคน ทำความดีแหละทำบุญกุศลก็เราก็ไม่ติดไม่ต่อกันรักษาศีลก็ไม่ปฏิติประต่อกันสืบเนื่องกัน ทำสมาธิก็ไม่ติดต่อกันอย่างนี้จิตใจมันก็ไม่สงบหนักแน่นมากขึ้นเลยมันก็จะเสื่อม เหตุฉะนั้นเพิ่นจึงให้ทำเนืองนิด ฝึกจิตของตนเองให้สงบเนืองนิดอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ตลอดนะ เมื่อจิตสงบอยู่เรื่อยๆมันก็เห็นว่าจิตมันมีกำลังมันมีสมาธิพลัง คำว่าสมาธิพลังก็จิตใจหนักแน่นไม่งอนแง่นคลอนแคลน